อีกมุมหนึ่งของแรงงานชาวเมียนมา แม่ค้าฝากบอกต่อ ยี่สิบสาม ธันวาคม หกสาม ชาวเน็ตกำลังให้ความสนใจ โพสต์ของผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่ง ชื่อก้อยจ๋าแม่ค้าตาโตโต ได้เล่าเรื่องราว พร้อมกับบอกว่ารู้สึกเศร้า ระบุว่า เมื่อเย็นมีชาวพม่ามาซื้อของที่ร้าน นางยืนมองเราสักพักหนึ่ง แล้วก็ถามว่า พี่ขายให้ผมไหม เราก็บอกว่าขายจ้ะ นางไม่เลือกของนะ ชี้ให้เราหยิบใส่ถุงใส่ถุง ก่อนจ่ายตังค์ นางถามว่ามีแอลกอฮอล์ไหม ผมขอล้างมือหน่อย เราก็หยิบให้นางล้าง ถึงเวลาจ่ายตังค์นางยื่นจ่ายเราไกลมาก ก้มหยิบซะปวดหลังเลย ก่อนเดินออกจากร้าน นางหันมายิ้ม แล้วบอกว่า ขอบคุณครับพี่ที่ขายให้ผม เรานี่ทั้งจุก ทั้งสงสาร คนเราเนาะ มีชั่วดีปะปนกันไป ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ แล้วมันจะผ่านไปเหมือนที่เคยผ่านมา โดยข้อความโพสต์นี้ถูกส่งต่อและมีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมาย ภายใต้สถานการณ์ข่าวการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ที่มีการกระจายตัวมาจากประเทศเพื่อนบ้านของเราอย่างเมียนมา จากแรงงานไทยที่ทำงานอยู่ที่นั่น ลักลอบข้ามฝั่งมาที่ไทยอย่างผิดกฎหมาย และยังไม่มีมาตรการป้องกันตัวเอง จนล่าสุด การแพร่ระบาดของโรคโควิดระลอกใหม่ เกิดขึ้นที่ตลาดกลางกุ้งในจังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งทราบกันดีว่ามีแรงงานชาวเมียนมาทำงานและอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก และประกอบกับเมื่อมีข่าวการแพร่ระบาดของโรค แรงงานต่างด้าวทั้งหลายที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยอย่างผิดกฎหมาย หรือแม้กระทั่งเจ้าของโรงงานที่จ้างแรงงานแบบลักลอบเข้าเมืองมา กลัวว่าจะมีความผิด บางส่วนจึงอาจหนีไปยังพื้นที่จังหวัดต่างๆ หรือแอบหนีไปเพื่อแอบซ่อนตัวแล้วลักลอบกลับประเทศต้นทาง ทำให้ประชาชนเกิดความหวาดกลัวต่อแรงงานชาวต่างด้าวกลุ่มนี้ แต่นี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ชาวเน็ตได้ส่งต่อเพื่อให้เราได้ตระหนักถึงการอยู่ร่วมกันแบบเห็นอกเห็นใจ ในสถานการณ์ที่ยากลำบากสำหรับชาวไทย แรงงานต่างด้าวที่เป็นฟันเฟืองเข้ามาขับเคลื่อนเศรษฐกิจของบ้านเรา อย่างไรก็ดีควรปฏิบัติตามทางการได้ออกประกาศ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเว้นระยะห่างทางสังคม ล้างมือให้สะอาดบ่อยๆ และสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งที่ออกจากบ้าน รวมถึงไม่เดินทางไปในพื้นที่เสี่ยง คอยติดตามข่าวสารจากแหล่งที่มาที่เชื่อถือได้ แล้วเราจะผ่านสถานการณ์นี้แบบรอดปลอดภัยไปด้วยกัน แรงงานเมียนมาถูกจับกุมขณะพยายามข้ามแดนกลับประเทศ ซัดทอดมีขบวนการพากลับ ยี่สิบสาม ธันวาคม หกสาม นายคณพจน์สายสกล ผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าบ้านหนองเสือ ตำบลอ่าวน้อย อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ได้รับแจ้งจากลูกบ้านว่า พบกลุ่มบุคคลแปลกหน้า เป็นชาวเมียนมา มาหลบซ่อนตัว เดินอยู่ในป่าสวนยางพาราท้ายหมู่บ้านของชุมชนกะเหรี่ยง ภายในหมู่บ้านเนินแก้วหมู่ห้า ซึ่งติดกับแนวเทือกเขาตะนาวศรี ชายแดนไทยเมียนมาจึงรายงานให้นายวิโรจน์ชูแก้ว รักษาราชการแทนนายอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ทราบ พร้อมร่วมกับนายสมยศสำเภารัตน์ ปลัดอำเภอหัวหน้าฝ่ายความมั่นคงอำเภอเมืองประจวบ นำกำลังเจ้าหน้าที่อาสารักษาดินแดน ประสานขอสนับสนุนกำลังจากผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน และเจ้าหน้าที่ชรบ ในเขตพื้นที่ร่วมเข้าจับกุม เมื่อไปถึงพบกลุ่มบุคคลต่างด้าวชาวเมียนมาจำนวนห้าราย กำลังเดินอยู่ในป่าสวนยางพารา เพื่อเตรียมจะเดินข้ามไปยังแนวป่าสันแดนไทย บริเวณช่องทางธรรมชาติ มุ่งหน้าสู่ประเทศเมียนมา ทีมชุดจับกุมของผู้ใหญ่บ้านจึงได้แสดงตัวเข้าตรวจสอบ ระหว่างนั้นคนนำพาซึ่งเป็นชาวเมียนมาได้อาศัยความมืดวิ่งหลบหนีเข้าในป่า ทิ้งให้แม่ลูกชาวเมียนมาถูกเจ้าหน้าที่จับกุมประกอบด้วย นางตาล ตาลเม อายุ สามสิบ ปี ทำงานและพักอาศัยอยู่กับนายจ้างที่บ้านมาบอมฤต เลขที่ ยี่สิบเก้าทับห้า หมู่ สิบสาม ตำบลดอนยาง อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร และเด็กชายหนึ่งคนอายุ สิบ ปี เด็กหญิงอายุ เจ็ด ปีอีกสองคน จากการสอบปากคำนางตาล ตาลเม ให้การยอมรับสารภาพว่า ครอบครัวตนเองและสามี ทำงานรับจ้างเก็บปาล์มอยู่ที่บ้านมาบอมฤต จังหวัดชุมพรนาน หก ปีจึงอยากกลับบ้านเกิด และปล่อยให้สามีทำงานอยู่ในประเทศไทยคนเดียว โดยเสียเงินจ่ายค่าจ้าง นำพาข้ามแดนให้กับขบวนการจำนวน เก้าพัน บาท แต่มาถูกจับได้ก่อน จากนั้นเจ้าหน้าที่จึงได้ก่อไฟเพื่อคลายความหนาวให้กับแม่ลูกชาวเมียนมา พร้อมยืนเฝ้ารอให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขมาตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ในตอนเช้า เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขต่อไป พร้อมกับประสานให้นายจ้างมารับตัวกลับไปก่อน รอจนกว่าด่านชายแดนสิงขอนจะเปิด เนื่องจากมีบัตรแรงงานถูกต้อง วงการพลังงาน สูญเสีย มนูญ กูรูคนเก่ง จากไปอย่างกระทันหัน ยี่สิบสาม ธันวาคม หกสาม นายมนูญสิริวัล วัย เจ็ดสิบสี่ ปี ผู้ทรงคุณวุฒิด้านพลังงาน เสียชีวิตด้วยภาวะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน ซึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ก่อนหน้านั้นในช่วงเช้า นายมนูญได้โพสต์ภาพข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ว่าเข้าร่วมประชุมสองนัดในช่วงเช้าทั้งประชุมการนำเสนอผลการศึกษารายงานขั้นกลางครั้งที่สอง ของโครงการประเมินสิ่งแวดล้อมระดับยุทธศาสตร์ สำหรับพื้นที่ก่อสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินในภาคใต้ และการประชุมคณะทำงานเพื่อพลังงานที่เป็นธรรม ร่วมกับเครือข่ายภาคประชาชน จากนั้นมีรายงานว่า ระหว่างรับประทานอาหารกลางวันที่อาคารเอ็นโคซี นายมนูญเกิดอาการล้มหมดสติ ทีมฉุกเฉินและส่วนการแพทย์ของปตท.เข้าช่วยชีวิต และเร่งนำส่งโรงพยาบาลวิภาวดี แต่ภายหลังมีผู้ได้รับแจ้งจากญาติว่า นายมนูญได้จากไปอย่างสงบแล้ว นายมนูญหรืออาจารย์มนูญเป็นที่เคารพนับถือ รวมทั้งสื่อมวลชนเรียกขาน เพราะเป็นผู้ประสิทธิ์ประสาทความรู้ด้านพลังงานให้กับสื่อมวลชนและคนทั่วไป และเป็นวิทยากรด้านพลังงานมาโดยตลอด ด้วยคำอธิบายที่เข้าใจง่าย และไม่เลือกปฏิบัติ โดยมีประสบการณ์การเป็นผู้บริหารในบริษัทน้ำมันข้ามชาติ และบริษัทน้ำมันของคนไทย แม้ในวัยเกษียณยังได้ทำงานวิชาการด้านพลังงานร่วมกับหน่วยงานรัฐ เอกชน องค์กรไม่แสวงหาผลกำไรหลายตำแหน่ง บทบาทเด่น คือการเป็นแกนนำกลุ่มปฏิรูปพลังงานเพื่อความยั่งยืน ร่วมกับผู้เชี่ยวชาญด้านพลังงานหลายคน เสนอแนะข้อคิดเห็นต่อรัฐมนตรีพลังงานและรัฐบาล เพื่อปรับปรุงนโยบายด้านพลังงานในหลายยุค ขณะเดียวกัน นายมนูญยังเป็นสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ และรองประธานคณะกรรมาธิการด้านพลังงาน ซึ่งมีส่วนสำคัญในการผลักดันพรบกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง พอศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยเฉพาะการกำหนดบทบาทกรรมการบริหารกองทุน ที่ต้องทำแผนรองรับวิกฤตการณ์ด้านน้ำมันเชื้อเพลิง และแผนยุทธศาสตร์กองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง เสนอต่อคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติ นอกเหนือจากภารกิจบริหารเงินกองทุน ข้อสำคัญคือกำหนดเพดานการเก็บเงิน และเพดานการกู้เงินสำหรับกองทุนให้เหมาะสม ป้องกันไม่ให้นักการเมืองนำไปใช้แสวงหาประโยชน์ จนต้องเป็นหนี้แสนล้านแบบในอดีต พร้อมกับกำหนดแนวทางการลดการอุดหนุนน้ำมันชีวภาพลงภายใน สาม ปี ทีมข่าวขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้ด้วย จะสู้จนกว่าตัวตาย ไผ่ดาวดิน ประกาศ ไม่มีวันให้อภัย ยี่สิบสอง ธันวาคม หกสาม นายจตุพัฒน์บุญภัทรรักษา หรือไผ่ดาวดิน นักเคลื่อนไหวทางการเมือง โพสต์ภาพของตัวเองเป็นสีขาวดำบน เฟซบุ๊ก และเขียนข้อความว่า วันนี้เมื่อสี่ปีที่แล้ว สวัสดีตอนเช้า นอกจากสอบก็มาศาลนี่แหละที่ต้องตื่นเช้า ฮ่าฮ่าฮ่า นี่คือโพสต์ของวันนั้น ผมไม่รู้ว่าวันนี้จะต้องติดคุก ทนายน้อยๆบอกผมว่าไม่ถอนหรอก ไม่มีเหตุให้ถอนประกัน สุดท้ายศาลก็มีคำสั่งให้ถอนประกัน โดยอ้างว่ามีการเย้ยหยันเจ้าพนักงาน และไม่เคยให้ประกันตัวอีกเลย ในชีวิตผม นอกจากวันเกิดที่ต้องจำ อีกวันที่ผมจะไม่ลืม คือวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อย ห้าสิบเก้า มันเป็นวันที่ผมต้องติดคุก สองปีสี่เดือนสิบแปดวัน มันเป็นวันที่ผมต้องพลัดพรากจากครอบครัว คนรัก พี่น้องเพื่อนฝูงมิตรสหาย มันคือสองปีกว่าที่ต้องเหงา ต้องอดทน ต้องเก็บมันไว้คนเดียว ช่วงแรกๆผมได้ออกศาลบ่อย ไม่ค่อยเหงาเท่าไหร่ ผมรอเวลามาแปดเดือน เพื่อจะไปสู้คดี พอถึงวันที่พิจารณาคดี ผมก็ต้องตัดสินใจ ระหว่างรับสารภาพกับสู้คดีต่อ ซึ่งแน่นอนผมเลือกที่จะสู้ ใครหลายคนอาจเห็นว่าครอบครัวเราเข้มแข็ง แต่เหตุการณ์ในครั้งนี้ การตัดสินใจสู้คดีของผมทำให้ครอบครัวแตกแยก แม่กับพ่อแยกกันอยู่ น้องสาวหนีออกจากบ้าน สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นวันเกิดของพ่อผม และเป็นวันที่ผมอ่อนแอที่สุดในชีวิต ผมรับสารภาพทั้งน้ำตา ผมไม่ได้พูดว่ารับสารภาพเลย เพราะมันพูดไม่ได้ น้ำตามันไหลสะอึกจุกที่อก จนไม่สามารถพูดอะไรได้เลย ผมได้แต่พยักหน้า ศาลบอกว่าถ้ารับสารภาพ ศาลจะยกโทษ สาม ปี รับสารภาพจะลดอีกกึ่งหนึ่ง ก็จะเป็น หนึ่งปีหกเดือน จำคุกมาแล้ว แปด เดือน ก็จะเหลือ สิบ เดือน ก็จะได้ออกแล้ว สุดท้าย ศาลก็หลอกผม มันยกมา ห้า ปี สองปีสี่เดือนสิบแปดวัน ที่ไม่เห็นดาวเห็นเดือน สองปีสี่เดือนสิบแปดวัน ที่ไม่เคยเห็นความมืด สองปีสี่เดือนสิบแปดวัน ที่ไม่เคยมีอิสรภาพ จากใจนะ กูจะไม่มีวันให้อภัยมึง กูจะสู้กับมึงจนกว่ากูจะตาย หลังจากโพสต์นี้ถูกแชร์ สายอินทิราเจริญปุระ ได้เข้ามาแสดงความเห็นด้วยการส่งรูปหัวใจให้ด้วย ซึ่งคดีนี้ นายจตุพัฒน์เมื่อเป็นนักศึกษาคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น ได้ถูกจับกุมเมื่อวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ด้วยข้อหาหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ และละเมิดพรบคอมพิวเตอร์ จากการแชร์บทความพระราชประวัติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ สิบ ของ บี บี ซี ไทย ไว้บน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว เมื่อวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในช่วงเวลาดังกล่าว มีผู้แชร์บทความเดียวกันราว สองพันหกร้อย ราย พบอีก สาม แรงงานเมียนมาถูกทิ้งที่บางพลี เจ้าหน้าที่เข้าตรวจหาเชื้อ กักตัว สิบสี่ วันแล้ว ยี่สิบสาม ธันวาคม หกสาม เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บางแก้วจังหวัดสมุทรปราการ ได้รับแจ้ง มีแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมา สิบสี่ คน ถูกนำมาทิ้งภายในซอยกรีนเลค หมู่ที่สอง ตำบลราชาเทวะ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ หลังรับแจ้งจึงประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสมุทรปราการและเจ้าหน้าที่ทหารกอรมน เดินทางเข้าตรวจสอบ เมื่อเจ้าหน้าที่ทั้งตำรวจฝ่ายปกครองตม.สมุทรปราการสาธารณสุขอำเภอบางพลีลงตรวจสอบจึงได้ร่วมกันนำตัวกลุ่มแรงงานกลุ่มนี้มาพักพิงชั่วคราวยังสนามกีฬากลางจังหวัดสมุทรปราการพร้อมทั้งจัดหาที่พักและดูแลอาหารการกินให้กับแรงงานกลุ่มนี้เป็นอย่างดี โดยกลุ่มแรงงานกลุ่มนี้กำลังรอขั้นตอนของทางเจ้าหน้าที่ซึ่งอยู่ระหว่างให้ฝ่ายสาธารณสุขเข้ามาตรวจคัดกรองและหาเชื้อโควิดจากนั้นจะนำเข้าสู่สถานที่กักกันที่ทางจังหวัดกำหนดไว้เพื่อรอผลการตรวจหาเชื้อก่อนจะเข้าสู่กระบวนการของกฎหมาย นอกจากนี้ยังมีกลุ่มแรงงานต่างด้าวกลุ่มเดียวกันที่เดินทางมาพร้อมกันและถูกปล่อยทิ้งอีกจุดในย่านบางพลีได้โทรศัพท์เข้ามาหาเพื่อนแรงงานด้วยกันอีกสามคนขอให้เจ้าหน้าที่ไปรับตัวเพราะไม่มีที่ไป ด้านรองผู้กำกับป้องกันและปราบปรามสภ.บางพลีได้จัดส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจไปรับตัวมาอยู่รวมกันเพื่อเข้าสู่กระบวนการคัดกรองแล้วส่วนการดำเนินคดีกับนายจ้างที่นำแรงงานกลุ่มนี้มาทิ้งไว้ที่บางพลีเจ้าหน้าที่ได้ประสานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในจังหวัดสมุทรสาครเข้าดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายล่าสุดเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลบางพลีและเจ้าหน้าที่อนามัยบางพลีได้ร่วมกันสอบสวนโรคและเก็บตัวอย่างสารคัดหลั่งแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาที่เดินทางมาจากจังหวัดสมุทรสาครจำนวน สิบเจ็ด คนนี้จะทราบผลการตรวจภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงและหลังจากนั้นจะนำตัวแรงงานทั้งหมดไปกักตัว สิบสี่ วันตามขั้นตอน จากการตรวจสอบเอกสารแรงงานชาวเมียนมา สิบเจ็ด คนเป็นชาย เจ็ด คนเป็นหญิง สิบ คนพบหนังสือเดินทางและเอกสารการอนุญาตเข้าทำงานเพียง เจ็ด คนเท่านั้นที่เหลือไม่มีเอกสารใดๆเป็นการหลบหนีเข้าเมืองมาหลังจากการเข้ากักตัวแล้วจะดำเนินการตามกฎหมายผลักดันส่งกลับประเทศทันที ทหารลุยตรวจสอบโรงงานหลังคนงานต่างด้าวถูกทิ้งนอกพื้นที่นายกลั่นถ้าผิดจริงสั่งปิดแน่ ยี่สิบสาม ธันวาคม หกสาม จากกรณีข่าวแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมา สิบสี่ คนถูกนำไปทิ้งภายในซอยกรีนเลคหมู่สอง ตำบลราชาเทวะ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ เมื่อช่วงกลางดึกของวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม หกสาม จากสถานการณ์การระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า เจ้าหน้าที่ได้ควบคุมตัวเพื่อขยายผลไปยังนายจ้างที่นำคนงานมาทิ้งไว้ จากการสอบถามชายชาวเมียนมาในจำนวน สิบสี่ คนทราบว่าพวกตนมีทั้งหมด ยี่สิบสาม คน เดินทางมาจากจังหวัดสมุทรสาคร เป็นพนักงานของบริษัทผลิตพลาสติกแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร โดยก่อนหน้านี้ทางบริษัทมาแจ้งกับพวกตนว่าไม่ให้ทำงานและจะอยู่ที่โรงงานไม่ได้ เนื่องจากเจ้าหน้าที่จะมาตรวจที่โรงงาน จึงให้พวกตนพากันออกจากโรงงาน โดยแจ้งว่าจะพาขึ้นรถนำพวกตนไปที่จังหวัดระยอง จากการตรวจสอบภายหลังทราบว่าคือบริษัท เอส ที ไอ Precision จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทที่ผลิตเกี่ยวกับพลาสติก จากนั้นเวลา สิบนาฬิกา นางอัธยาอ่ำหนองโพ จัดหางานจังหวัดสมุทรสาคร ได้นำกำลังเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองสมุทรสาคร ทหารค่ายกำแพงเพชรอัครโยธิน แรงงานจังหวัดสมุทรสาคร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสมุทรสาคร พร้อมสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรสาคร เข้าตรวจสอบที่บริษัท เอส ที ไอ Precision จำกัด เลขที่ สามสิบสองทับสาม หมู่ เจ็ด ตำบลพันท้ายนรสิงห์ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครซึ่งเมื่อไปถึงบริษัทได้อนุญาตให้เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบได้เพียง ยี่สิบ คนเท่านั้น และไม่ยินยอมให้สื่อมวลชนเข้าไปภายในบริษัท จากการสอบถามนางอัธยาอ่ำหนองโพ จัดหางานจังหวัดสมุทรสาคร บอกว่าเบื้องต้นได้มาตรวจสอบรายชื่อจากทะเบียนคนงานต่างด้าวว่าอยู่ครบไหม และมาถามข้อเท็จจริงกรณีที่คนงานถูกนำไปทิ้งที่จังหวัดสมุทรปราการ ว่าลาออกหรือหลบหนีไป ไม่ได้มีปฏิบัติการอะไรมากมายและถ้าบริษัทนำไปทิ้งจริง ก็จะดำเนินการตามมาตรการของจังหวัด เรื่องของการออกนอกเขตพื้นที่เคลื่อนย้ายแรงงาน และเรียกเจ้าของมาดำเนินการ ซึ่งจริงๆแล้ว นโยบายของจังหวัดอยากให้นายจ้างให้ความร่วมมือ ถ้ามีแรงงานต่างด้าวถูกหรือผิด ก็ขอให้อยู่ในพื้นที่ เพื่อไม่ให้แพร่เชื้อไปที่อื่น ด้านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม กล่าวถึงต้นทางการแพร่ระบาดมาจากแรงงานต่างด้าวที่มีการหลบเลี่ยงจากผู้จ้างงานที่เห็นแก่ตัว ซึ่งจ้างงานโดยไม่ได้จ่ายค่าแรงตามกำหนด และรับแรงงานต่างด้าวพวกนี้เข้ามา โดยตนได้สั่งให้รื้อทั้งหมดในเรื่องของขบวนการเหล่านี้แล้ว